สวัสดีครับผมวันนี้ ThaiMMAClub นะครับผมอยู่กับตะวันฉายนะครับน้องกันนะครับผมซุปเปอร์สตาร์ของเราที่กำลังจะขึ้นชกนะครับวันที่ 22 ธันวาคมนะครับผมไฟท์ใหญ่นะครับผมกับทางของซุปเปอร์บอนครับ น้องกันครับผม ช่วงที่ผ่านมา
อืม
เห็นว่ามีข่าวเนาะว่าเราเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เห็นรูปภาพออกมาด้วยเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ ครับ พอดีฟิตซ้อมร่างกายก็เต็มร้อยแล้วแล้วก็กำลังจะเข้าคอร์สแบบเต็มที่ครับ
อืม อืม
ก็มีการสะดุดป่วยจริงๆมันไม่ไหวจริงเลยตอนแรกคิดว่าปวดนิดเดียวไม่ได้เป็นไรมันไม่ไหวก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาล
นิดหน่อยอืม เข้าใจเข้าใจ อืม อืม
หลายวันครับ
อืม
ก็ไม่ได้บอกใคร
อืม
คิดว่าเดี๋ยวก็หายแต่ว่ามัน ฟื้นฟูยากก็เลยแบบขอเลื่อนวันนิดหน่อย
อ่า
ไม่ได้ถอนนะขอแค่เลื่อน
อ่า <laughs> ครับผมก็คือ
ขยับให้หน่อย
ใช่ก็คือเหมือนครั้งก่อนที่เป็นที่พี่บอลก็เป็นเหมือนกันก็คืออาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อน่องเนาะคือเรื่องของนักกีฬาเนี่ยไม่มีใครกลัวใครไม่มีใครไอ้นี่อยู่แล้วขึ้นอยากชกอยากชกอยู่แล้วแต่ว่าถ้าร่างกายไม่เต็มร้อยแล้วยิ่งเป็นไฟต์สำคัญแบบนี้นี่คือการป้องกันแชมป์เนาะ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
มันต้องยิ่งให้แบบเต็ม100% ดีกว่าขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหขึ้นมา70-80แล้วเราเนาะเสียดายโอกาสนะครับผมฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับผมได้ต่อยแน่นอนนะครับ22ธันวาคมแล้วก็เป็นศึกใหญ่ที่เรียกว่าเป็นส่งท้ายปีเลยนะครับสำหรับวันนะครับผม
ครับ ครับผม
โอเคครับแล้วก็เรื่องนั้นไม่เป็นไรผ่านไปเดี๋ยวเรารอชมรอเชียร์กันเต็มที่แน่นอน
อ่าครับ
อยากจะสอบถามล่าสุดหน่อยที่เพิ่งไปแสดงของปามี่มาตอนนี้ขึ้นติดอันดับหนึ่งเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆเป็นมายังไงครับผม
อ๋อ ครับครับ ครับ ก็คือทางที่ทีมงานพี่ปามี่ติดต่อไปที่เอฟติดต่อมาก็
อืม
มาเล่น MV พี่ปามี่ไหมเราก็ชื่นชอบพี่ปามี่อยู่แล้วก็ติดก็รับปากทันทีครับว่าจะเล่นให้
อ่า โอ้ แล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยได้เข้าไปดูคอมเมนต์บ้างไหมเขาบอกว่าพระเอกดาราโคตรหล่อ
ครับ ก็ไม่ ก็ ดูแต่ยอด <laughs> ดูแต่ยอดวิวอย่างเดียวครับ
<laughs> อ๋อโอเคนะครับผม
ก็กระแสตอบรับดีครับ
กระแสตอบรับดีมากครับผม
เพื่อนเพื่อนชอบเพื่อนๆส่งมาเยอะเลยครับ
โอเคนะครับผมก็เนี่ยฮะวันนี้นะครับเราเห็นแล้วครับนักมวยไทยของเราที่เปลี่ยนเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับผมอย่างน้องกันซ้ายดารานะครับยังไงก็ฝากเชียร์ฝากติดตามนะครับผมน้องกันด้วยนะครับวันที่ 22 ธันวาคมครับผมเจอกันแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับมาพี่